กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ราพันเซลผู้มีเรือนผมยาวสีทอง ได้ยินว่าจะมีคณะละครสัตว์เข้ามาแสดงในเมือง เธอก็ปีนหอคอยลงมาด้วยความตื่นเต้นและไปที่ตลาด เมื่อเธอเห็นแสงไฟและเต็นท์หลากสี เธอจึงเดินเข้าไปดูข้างใน ขณะที่กำลังเดินชื่นชมรอบๆบริเวณ เธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนร้องไห้จากที่ไกลๆ
ทำไมถึงมีคนร้องไห้ในที่สนุกสนานแบบนี้นะ
ราพันเซลคิด เธอเดินเข้าไปใกล้สิงโตที่ยืนหันหลังให้ด้วยความอยากรู้
สิงโตที่รักเป็นเจ้าเองหรือที่ร้องไห้
เจ้าสิงโตดูอมทุกข์เล็กน้อย แต่ก็เอ่ยขึ้นว่า ไม่ ข้าไม่ได้ร้องไห้ คราวนี้ราพันเซลเห็นแพนด้าที่กำลังพยายามขี่จักรยานล้อเดียว
แพนด้าน้อย เสียงสะอื้นนั้นเป็นของเจ้าใช่ไหม
แพนด้ามองราพันเซลด้วยความประหลาดใจแล้วบอกว่า โอ้ไม่นะ เขาตอบ ข้าจะร้องไห้ขณะขี่จักรยานล้อเดียวไม่ได้หรอก ราพันเซลออกเดินต่อไป แต่จู่ๆก็มีตัวตลกออกมาขวางทางเธอ มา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 หัวเราะกันหน่อยดีกว่า <laughs> เขาขึ้นขึ้นและเดินจากไปขณะหมุนลูกบอลไปมา ขณะที่ราพันเซลมองตัวตลกด้วยความทึ่ง เสียงร้องไห้นั้นก็ฟังดูเข้าใกล้มาเรื่อยๆ <laughs> ราพันเซลแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเมื่อเดินเข้าไปในเต็นท์ข้างหน้า เพราะเด็กชายหุ่นไม้พินอคกิโอกำลังจ้องมองเธอจากข้างในกรงขัง เขาร้องไห้
พินอคคิโอ คนที่ร้องไห้คือเจ้าเหรอ ใครกันขังเจ้าไว้แบบนี้
<laughs> เปล่าเปล่าข้าเปล่าร้องไห้นะ <laughs> ทันทีที่เขาพูด จมูกของพินอคกิโอก็ยาวขึ้น ราพันเซลยืนกรานบอกให้เขาบอกความจริงมา แต่พินอคคิโอกลับพูดว่า ข้าไม่ได้ร้องไห้ ข้าสบายดี และแล้วจมูกของเขาก็งอกยาวขึ้นอีก
โธ่พินอคคิโอ เจ้าโกหกทำไมกัน ข้ารู้นะ ดูสิ จมูกเจ้ายาวขึ้นเรื่อยๆ บอกข้ามาเถอะ ทำไมเจ้าถูกขังอยู่ในกรงแบบนี้
พินอคคิโอบอกราพันเซลว่าเจ้าของคณะละครสัตว์หลอกเขา และพาเขามาขังไว้ที่นี่ แล้วก็ทุกๆคนถูกบังคับให้ทำงานที่นี่เขาพูด ราพันเซลรู้สึกเศร้าใจไม่ได้รู้เรื่องราวของพินอคคิโอและสัตว์ตัวอื่นบ้าง ดูท่าทางจะไม่มีใครมีความสุขในคณะละครสัตว์ที่เธออยากดูนี่เลย
ฮึม เอาล่ะ ข้านึกแผนการดีๆออกแล้ว
ราพันเซลรีบไปหาเจ้าของคณะละครสัตว์
สวัสดีท่านเจ้าของคณะ ข้าเป็นนักมายากลชื่อดังและนี่คือตู้มายากลของข้า ข้าทำเงินให้ท่านได้มากมายเลยนะ
เจ้าของคณะละครสัตว์รีบตอบรับข้อเสนอทันทีที่ได้ยินเรื่องเงิน ละครสัตว์วันนั้นมีคนดูเต็ม หลังจากแสดงกายกรรมและการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจอื่นๆ ราพันเซลก็ก้าวขึ้นเวที
สำหรับการแสดงสุดระทึกนี้ ข้าขอเชิญเจ้าของคณะละครสัตว์ขึ้นเวที ขอเสียงปรบมือหน่อย
เจ้าของคณะละครสัตว์ขึ้นเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือ และเดินเข้าไปในตู้โดยไม่รู้อะไรเลย ทันทีที่ราพันเซลพูดว่า
โอมเพียง
ทุกส่วนของตู้ก็ปิดล็อกแน่น
คนที่ทุกคนเห็นในตรงหน้านี้ บังคับให้ทุกคนในคณะละครสัตว์ทำงาน เขาเป็นคนไม่ดี สหายทั้งหลายจงหนีไปจากคณะละครสัตว์นี้ซะ
ไม่นะ คนดูต่างปรบมือไม่ได้รู้ความจริง โดยวิธีนี้เหล่าสัตว์ทั้งหลายจึงวิ่งหนีไป พินอคคิโอวิ่งมากอดราพันเซล ราพันเซล ขอบคุณมากเลยนะที่มีเมตตาและช่วยเหลือพวกเราทุกคน เจ้าของคณะละครสัตว์ผู้โลภมากที่ทำทุกอย่างเพื่อเงิน จึงได้รับบทลงโทษในที่สุด ความร่ำรวยที่แท้จริงเกิดจากความร่วมมือและความสามัคคีที่แท้จริง เหมือนกับเรื่องราวของราพันเซล